วิชาภาษสาลาวอย่าลืมกดไลค์กดติดตามอาจารย์ในเดอ้อสาระที่มีตัวสะกดโมสาลาอ่ำสาละอ่ำสาละอ่ำสาลอ่ำสาละ,ะอินสาละอินสาละอิน สาระอื่สาระอืสระอึสระอืมสระอื่สระอุสระอุสระอืสาระอ็มสาระเอมสระเอมสระเอม สาระแอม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 สาระอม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  สาระเอิ่ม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 สาระเอี่ยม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 สาระอ้วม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 สาระเอื่อม สาระเอ,อือมสาระเอือมสาระเอือมสาระที่มีตัวสะกดนอยอำเออนอินอีำอตื่ตื่นอ,นอมูอ่มูเอม็มเอม็มแอมแอม โอมโอมออมออมเติมเกลือเอิ่มเอิ่มเยี่ยมเยี่ยมขวมขวมเหลือมเหลื่อมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามอาจารย์อีเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์เฮ็ดคลิปดีๆต่อไปขอบคุณใจ